สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ออนเซ็นนะครับ แต่ว่าผิดคิว ได้กลายเป็นเหมือนกับไข่ลวกเลยนะครับผม ก็มาดูวิธีทำง่ายๆเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นไข่ ขออภัยครับ ก็จะใช้เป็นน้ำเนี่ย 10 ส่วนนะครับ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ตามด้วยเกลือสัก 1 ช้อนชานะครับผม แล้วก็จะต้มไฟกลางค่อนไฟแรงนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดได้ที่เนี่ยก็ปิดเตาได้เลยนะครับ หลังจากปิดเตาแล้วเราก็จะใส่น้ำปริมาณ 2 ส่วนลงไปเพื่อลดความร้อนลงนะครับ จากนั้นก็นำไข่ วันนี้ผมใช้เป็นไข่เบอร์ 1 จำนวน 5 ฟองนะครับผม ใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ ตัวนี้เราก็จะปิดเตาแล้วนะ พร้อมกับเติมน้ำลงไปลดอุณหภูมิเขาแล้ว แล้วก็หลังจากปิดฝาก็จับเวลา 18 นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาได้ที่แล้วเนี่ย เราก็นำไปน็อกในน้ำเย็นนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีน้ำเย็นก็ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับ ใช้เวลาน็อกน้ำเปล่าเนี่ยสักประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อให้ไข่ของเราสุก แล้วก็เย็นได้ที่ดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาตอกนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะผิดคิวไปหน่อยนะครับ ตั้งใจว่าจะทำไข่ออนเซ็น แต่ว่าน้ำอาจจะร้อนไม่พอนะครับ หรือว่าอาจจะผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ ได้กลายมาเป็นไข่ลวกซะงั้นเลยนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับ แต่ว่าก็ดีนะครับที่ได้มาเป็นไข่ลวก ผมก็สามารถทานได้นะครับ ไม่มีความคาว ไม่มีความอะไร ก็ถ้าใช้เวลาสักประมาณ 20 นาทีถึง 22 นาทีเนี่ย อาจจะได้เป็นไข่ออนเซ็นก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้เวลา 18 นาทีก็ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือไข่ขาวเนี่ยก็สุกในระดับหนึ่ง ไข่แดงก็สุกในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ทานได้นะครับ ไม่คาว แล้วก็ฟีลมันจะเหมือนคล้ายๆไข่ลวกเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ